กราบสวัสดีนะคะ เอฟ ซี คนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะพบกับน้องเอ๋น้องเอ๋เองค่ะคนบ้าหวยรวยแน่นอนก็ติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเวลาทางช่องมีข้อมูลดีๆแนวทางดีๆพี่ๆจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะใกล้รัฐบาลออกแล้วสินะคะเข้าสู่รัฐบาลนะบนตรงประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะเดือนธันวาก็จะผ่านไปอีกแล้วนะผู้ชมนะเขาเรียกว่า ขอให้ปีใหม่ๆเจอแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะแต่คนรักยังเหมือนเดิมนะคะ คนรักยังเหมือนเดิมแต่สิ่งใหม่เข้ามานะไม่ว่าจะเป็นเงินทองรถบ้านนะคะเจ้านายดีๆนะงานดีๆนะคะแล้วก็ อากาศดีๆนะคะ เนาะให้ปลอดภัยจากทุกอย่างเลยนะคะอ่ะสำหรับแนวทางของเรานะคะคือรัฐบาลบนตรงนะคะ ตอนนี้นะคะยังไม่มาเท่าไหร่แต่สิ่งที่มาก็คือเลขตัดนะคะเลขตัดเราก็จะผ่านมากเลยนะผ่าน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 นะคะก็คือผ่านหมดเลยตัดรัฐบาลบนตรงก็คือว่าสามตัวนะคะบนตรงนะสามตัวรัฐบาลจะไม่มีนะคะเลขตัดที่น้องเอ๋บอกแต่ถ้าพี่ๆสามารถตัดออกได้เลยนะคะตัดออก ถ้ามีนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลย เขาว่ากันว่าหนึ่งปีจะมีเบิ้ลหนึ่งครั้งนะคะแต่ตั้งแต่ต้นเดือนมกราจนถึงธันวานี้ยังไม่มีเบิ้ลเลยถ้าหนูจะทดลองสูตรถึงสิ้นปีนี้ปีใหม่เราจะปรับสูตรใหม่ของรัฐบาล นะคะปีใหม่นี้เราจะปรับสูตรใหม่ของรัฐบาลนี้ก็คือมกราน่ะเจอกันมกราหกห้าเราจะปรับสูตรใหม่นะจากบนตรงอาจจะเหลือน้อยลงให้พี่ๆแบบ soft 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 ลงนะดีไหมคะถ้าดีก็อย่าลืมบอกกันเลยบอกกันด้วยนะคะน้องเอ๋จะได้แบบห้าชุดใหม่ไหมท่านผู้ชมได้รับชมสำหรับชุดบนตรงนะคอมเมนต์เยอะๆด้วยเลขตัดเราจะมีให้เหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มเติมคือสูตรใหม่ของเรานะเหมือนปรับพวกฮานอยพวก ชุด เหลือห้าตัวอย่างเงี้ยก็คือเราจะปรับให้แต่บนตรงก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะคะผลของงวดที่แล้วรัฐบาลวันที่สิบหก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะก็ออกเจ็ดหกหนึ่งล่างห้าเจ็ด ซึ่งหลุดนะคะแต่ดับผ่านนะ มาค่ะ เริ่มการคำนวณกันเลยชุดรัฐบาลบนตรงบางท่านอาจจะมีเยอะนะคะแต่ของเราสามสิบหกตัวบนนะคะสำหรับใส่รูทอย่างเงี้ยรูทก็สามสิบแปดตัวแล้วนะแต่บนตรงก็คือเล่นแต่บนตรงอย่างเดียวโอกาสมาไหมมาแต่งวดที่แล้วเนี่ยสองงวดที่ผ่านมาคือลงล่างหมดนะแต่พี่ๆไม่ต้องสนใจนะเล่นให้ขำๆพอห้าบาท ห้าบาทพอได้ค่าข้าวค่าไข่พออย่าไปเล่นเยอะนะคะเนาะอ่ะมาค่ะเริ่มการคำนวณมีทั้งหมดหกชุดนะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกนะคะไล่ไปพร้อมกันแล้วก็แคปกันไว้เลยนะคะสำหรับรัฐบาลบนตรงค่ะ มาจ้ะ เลขตัดกันก่อนนะเริ่มต้นแรกนะคะเลขตัดรัฐบาลนะคะวันนี้มาเร็วงวดนี้มาวันที่เออมาเร็วอะท่านผู้ชมนะไปหาจับหาจองหาซื้อกันได้เลยนะเบอร์นี้อ่ะเบอร์นี้อ่ะเบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้นะคะเลขตัดนะคะตัดสามค่ะท่านผู้ชมสำหรับรัฐบาลบนตรงเขาส่วนใหญ่อะเวลาเขาพูดเขาจะมี sound track นะเขาจะมีแบบ sound มีเพลงมีอะไรอย่างเงี้ยนะหนูไม่ต้องค่ะเน้น sound ของตัวเองนะคะก็อยากจะแบบร้องตอนไหนก็ร้องได้นะคะเป็นคน alert อยู่ตลอดเวลานะคะ แต่เวลาเจอท่านผู้ชมไม่ค่อยเลยนะเราจะเป็นตัวของตัวเองนี่แหละค่ะบางครั้งแบบเยอะเกินไปเดี๋ยวเขาหาว่าบ้า <laughs> อ่ะเอาชุดที่หนึ่งค่ะหกศูนย์และศูนย์หกนะคะอ่ะหกแปดและแปดหกค่ะหกเก้าและเก้าหกเป็นไงคะท่านผู้ชมกลับให้พร้อมนะคะตอนแรกมีแค่น้อยตัวนะแต่ตอนนี้ก็ปรับสักนิดนึงนะเดี๋ยวพี่ๆจะแบบ อ่าเล่นบนอย่างเดียวกลับด้วยคุณบูมบอกว่าไม่ต้องเลขลงเลขเบิ้ลนะแต่เราก็จะลงให้เหมือนเดิมเพราะเราจะปรับสูตรใหม่ในปีหน้า ติดตามไว้เลยไม่ให้พี่ๆพลาดแน่นอนนะคะสมัยก่อนเมื่อสามปีที่แล้วเคยดังขนาดไหนเดี๋ยวปีหน้าดังแน่นอนนะท่านผู้ชมนะอายาบอกเลยคำเดียวเอมาแล้วเอมาแล้วนะคะสำหรับแนวทางชุดที่สองนะคะห้าหกหกห้านะคะห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะห้าแปดแล้วก็แปดห้าค่ะชุดที่สองตามติดกันชุดที่สามค่ะเจ็ดแปด แปดเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะว้าวเจมบอลเลยอ๋อเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะอ่ะลุยกันต่อเลยจ้าสำหรับชุดที่สี่ค่ะหกเจ็ด เจ็ดหก ห้าเก้า ห้าเก้า เก้าห้านะคะห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะเอาต่อเลยต่อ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 สำหรับชุดที่ห้า ตื่นเช้าอากาศทำให้แบบอากาศด้วยนะคะแล้วก็การตื่นเช้าทำให้คนเป็นเป็นแบบนี้ได้ท่านผู้ชม อ่ะมาค่ะเก้าศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าแปด แปดเก้านะคะแล้วก็ศูนย์แปด แปดศูนย์ค่ะ ตัวชุดสุดท้ายนะคะเป็นชุดที่เบิร์นะคะหกหก ศูนย์ศูนย์ แปดแปด เก้าเก้าและเจ็ดเจ็ด ห้าห้าค่ะสำหรับแนวทางรัฐบาลบนตรงเขาบอกว่าทำไงให้มีความสุขนะคะตื่นเช้ามาล้างหน้าแล้วก็ส่องกระจกดูซิทำให้ตัวเองมีความสุขถ้าเราเขาเรียกว่าร่างกายเราจะตอบสนองกับความต้องการของเรานะคะถ้าเราบอกว่าวันนี้เราเหนื่อยร่างกายเราก็จะเหนื่อยท้อแท้ห่อยเขาเรียกเหี่ยวนะคะเขาเรียกว่าห้อยเหี่ยวไม่อยากทำอะไรนะคะแต่ร่างกายเรามีความสุขนะคะว่าวันนี้เรามีโปรแกรมแล้วจะไปไหนร่างกายเราจะมีความสุขจะเปล่งพลังเปล่งความสุขออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นทางรอยยิ้มทางคำพูดหรือว่าอื่นๆพี่ๆทุกท่านนะคะไม่มีกำลังใจ ให้ไปมองที่กระจกนะคะเรายิ้มเข้าไว้สู้ๆเข้าไว้ไม่มีใครนะคะรอบข้างอย่างน้อยก็ต้องมีตัวเรานะคะที่คอยให้กำลังใจเราอยู่นะคะยังมีตัวเราอยู่นะ ยิ้มเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้นะคะไม่มีใครให้กำลังใจบอกเฮ้ยเราผ่านมาขนาดนี้แล้วเราอยู่ขนาดนี้แล้วเราสู้มาขนาดนี้แล้วต้องสู้ต่อสิปัญหาทุกอย่างมีทางออกอ่ะอุปสรรคมีให้เราแก้นะคะดูแนวทางไม่เท่าไหร่นะคะกำลังใจอยู่ที่นี่ค่ะนะใครหากำลังใจไม่เจอนะคะรับชมช่องคนบ้าหวยกำลังใจมาเต็มร้อยและเกินร้อยแน่นอนนะคะสำหรับน้องเอ๋ให้พี่ๆทุกท่านเลยได้รับชมรัฐบาลบนตรงไร้แชร์น้องเอ๋เยอะๆด้วยนะคะไร้แชร์น้องเอ๋เยอะๆด้วยชอบเลขตัดเลข บนตรงนะเล่นบนตรงเล่นยังไงให้ได้ถอนนะคะเล่นตามที่บอกจ้าวันนี้บนตรงจะเสริมสักนิดนึงนะคะว่ามีตัวไหนที่ชอบบ้างอาจจะไม่ใช่ตัวทั้งหมดที่นี่นะคะที่มีลงให้นะคะแต่บอกเลยว่า ตัวที่ชอบน้องเอ๋มีเดี๋ยวขออนุญาตเปิด แนวทางสักนิดนึงสำหรับงวดนี้นะคะพวกบอกเป็นไกด์ไลน์แล้วกันหก อ่าในสูตรไม่มีนะคะแต่ชอบมีเลขชอบอยู่ขอให้วันนี้เป็นวันเฮงแล้วกันหก อ่าแป๊บนึงนะ ขอคำนวณสักครู่ <laughs> สูตรสดงงไปหมดนะคะเลขที่ชอบแล้วกันประจำงวดนี้นะคะขอให้มานะท่านผู้ชมนะอ่าเขียนไว้วันนี้นะคะวันนี้เลยอ่าแป๊บนึง มี มีมีนะคะ งวดนี้นะคะใครได้ดูนะถือว่าแบบ ขอให้ปังไปด้วยกันนะคะแต่หนูไม่เล่นนะหนูจะลงให้พี่ๆนะคะเนาะ ถ้าไม่มาบนมาล่างนะคะเลขนี้เล่นบนล่างนะถ้าใครแบบว่าอุ้ยชุดบนตรงมันเยอะแยะมากมายขอเอาเล่นแค่สองตัวของน้องเอพอเล่นล่างด้วยนะเล่นบนล่างนะแล้วกลับด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นเลขเสริมมาที่เราชอบนะคะเราจะทำแบบนี้ถ้ามานะคะเราก็จะเปลี่ยนเนาะเราจะทำเสริมให้ท่านผู้ชมแบบนี้ว่ามีเลขที่ชอบไหมบางท่านบอกว่าน้องเอเลขเยอะไปพี่ไม่มีทุนอะขอเลขที่น้องเอชอบหน่อยน้องเอมีเลขชอบไหมนี่เลยค่ะสองตัวนี้นะหนึ่งแปดและแปดห้า นะคะสำหรับวันที่หนึ่งนะคะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หนูไม่รู้ว่า ปีนี้เขาจะเลื่อนเป็นวันที่สองหรือเปล่าวันที่หนึ่งอาจจะเป็นวันหยุดใช่ไหมคะอาจจะเปิดวันที่สองนะคะสำหรับ สลากกินแบ่งที่สำคัญอย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลกันด้วยนะคะประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ชอบน้องเอก็เลขเลขลงเหมือนเดิมนะคะเลขชุดบนตรงลงเหมือนเดิมเลขตัดเรามีเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเลขที่ชอบเลขชอบเลยหนึ่งแปดแล้วก็แปดห้า เนาะอ่ะโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะได้แนวทางจากเราถูกเลนทางจากเราแล้วจงเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับขอให้ขอพี่นะคะทุกท่านนะจงเขาเรียกว่า ทำบุญเยอะๆเสริมบุญเยอะๆนะคะเนาะขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ